วัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาอ่าน Acid Base Balance ในฉบับ SAD Girl ง่ายๆ สั้นๆ เอาแบบเข้าใจไม่จำนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็มาดูค่าปกติของ pH bicarb แล้วก็ CO2 กันก่อนนะคะแจนไม่อยากให้ทุกคนนะคะจำตัวเลข คือหมายถึงว่าไม่ต้องใช้หลักจำตัวเลข ให้ทุกคนนะคะ สามารถกลับมาดูได้เวลาเราฝึกทำข้อสอบเยอะๆ ฝึกทำโจทย์เยอะๆ เรากลับมาดูได้ ทำจนเราสามารถเนี่ย คือมองภาพออกเลย มองภาพตารางนี้ออกเลย เราไม่ต้องใช้space สมองของเรานะ่ะมาใช้เป็นหลักจำว่า 22 นี่คืออายุหรืออะไรไม่ต้องนะคะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะคะ มันเป็นตัวเลขแค่นี้เองทุกคนสามารถจำได้นะคะ pH นะคะ ค่าปกติอยู่ที่ 7.35 ถึง 7.45 นะคะ bicarb 22 ถึง 28 CO2 อยู่ที่ 35 ถึง 45 นะคะ bicarb นี่ก็เป็นเบสเนาะ แล้วก็ CO2 จะเป็นกรด เรามาดูกันว่ามี 2 ระบบหลักๆด้วยกันนะคะ ที่ช่วยในการ balance กรดเบสในเลือดเนาะ ก็มี metabolic กับ respiratory นะคะ metabolic นี่คือไตเนาะ ไตนี่ช่วยสร้าง bicarb ถ้า bicarb มีสูงก็จะมีความเป็นเบสมากกว่า แต่ถ้า bicarb มีต่ำก็จะมีความเป็นกรดมากกว่า ส่วนระบบต่อไปที่ช่วยก็คือ lung ก็คือปอดของเรานะคะ ปอดมันก็จะมีหน้าที่ไม่เก็บก็ทิ้ง CO2 ถ้ามี CO2 สูงก็จะมีความเป็นกรดมากขึ้น ถ้ามี CO2 ต่ำก็จะมีความเป็นเบสมากขึ้น เรามาดูง่ายๆ รูปง่ายๆของเรานะคะ pH ตรงกลางเนี่ยจะเป็น 7.4 นะคะ แต่มาดูว่าถ้าน้อยกว่า 7.35 นะคะ เป็นกรดนะ เขาเรียกว่า acidosis ส่วนถ้ามากกว่า 7.45 เรียก alkalosis นะคะ ถ้าเราได้โจทย์มาอย่างแรกที่เราควรจะดูก็คือ pH นะคะ ว่าเป็น acidosis หรือ alkalosis step ที่ 2 ต่อไปเรามาดูว่าเป็น respiratory หรือ metabolic เรามาดูว่าระบบไหน 2 ตัวนี้ที่เป็นปัญหา ค่าไหนค่า CO2 หรือค่า bicarb ที่มันสอดคล้องกับ pH ของเรามากกว่ากันสำหรับ CO2 นะคะ ถ้ามากกว่า 45 CO2 สูงเป็นอะไร เป็นกรดใช่ไหม ถ้ามากกว่า 45 จะเป็น respiratory acidosis ใช่ไหม แต่ถ้าน้อยกว่า 35 ก็จะเป็น respiratory alkalosis ซึ่งมันก็จะมีสาเหตุที่มันทำให้เกิดแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับ respiratory acidosis นะ ส่วนมากแล้วนะคะ สาเหตุก็คือมี CO2 สูงเกินไปอาจจะเกิดจาก hypovent มี overdose มี drug overdose something นะคะ COPD แล้วก็ asthma นะ ที่ทำให้แบบว่ามีการคั่งของ CO2 ทำให้ CO2 สูงในเลือดนะ แต่ถ้าเป็น respiratory alkalosis คือ CO2 มันน้อย มันต่ำ เกิดจาก hypovent ได้เช่นกัน panic attack คือคนเขาหายใจแบบเร็วๆเร็วๆขับ CO2 เยอะๆเยอะๆอ่ะก็จะทำให้เกิดการที่แบบสูญเสีย CO2 ไปได้นะคะ อันนี้พูดแบบว่า short ๆเนาะ ต่อไปถ้า bicarb มีปัญหาล่ะ สมมุติ bicarb เนี่ยมีค่าที่ถ้ามากกว่า 28 จะเป็น metabolic alkalosis เนาะ แต่ถ้าน้อยกว่า 22 ก็จะเป็น metabolic acidosis สาเหตุของ metabolic alkalosis ก็จะมี too much sodium bicarb อาจจะได้แบบโซเดียม bicarb ที่มากเกินไปได้ bicarb สูงนะคะ หรือคนที่เขากิน antacid เยอะๆ บ่อยๆ ก็จะเพิ่ม bicarb หรือว่า vomiting นะคะ หรือการอาเจียน สาเหตุสำหรับสาเหตุของ metabolic acidosis นะ ที่ทำให้ bicarb มันน้อยเนี่ย มันไม่พอเนี่ย อาจจะเกิดจากโรคไตนะคะ renal disease หรือ loss of bicarb ก็คือแบบมีการสูญเสีย bicarb ขึ้นจากอะไรก็ตามเนาะ แล้วก็ diarrhea อันนี้จะเป็น diarrhea นะคะ ตรงข้ามกัน อันนี้จะเป็นการแบบถ่ายท้องเสียสำหรับ step 3 เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็น compensated or uncompensated นะ อย่างแรกเลยเราสนใจ pH ถ้า pH ปกติเนาะเราก็มาดู CO2 กับ bicarb เนี่ยว่าผิดปกติหรือเปล่า ถ้ายังปกติอยู่แสดงว่าก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ก็ปกติหมด แต่ถ้า pH ผิดปกติเอ่อถ้า pH ปกติ แต่ว่า CO2 เนี่ยกับ bicarb มันผิดปกติ แสดงว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาและ แต่ pH มันดันปกติ แสดงว่ามันต้องมีตัวหนึ่งที่มัน compensate มันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้ pH มันปกติ และ pH ดันปกติ แสดงว่ามันทำสำเร็จ มันแก้ไขสำเร็จแล้วคนนึงเห็นไหมจะทำตัวการ์ตูนให้ดูว่า คนหนึ่งนี่เป็นปัญหา แต่อีกคนนึงอ่ะแก้ไขได้ ก็เลยทำให้ pH อ่ะมันปกติก็เลย อันนี้เขาเรียกว่า fully compensated นะ ต่อไปถ้า pH ผิดปกติ แล้วค่าของ CO2 กับ bicarb มันผิดปกติใช่ไหม เราก็ assume ว่าเออมันมีค่าหนึ่งที่มันผิดปกติแน่ๆ แล้ว อีกค่าหนึ่งกำลังซ่อมแซมอยู่กำลัง fixing อยู่กำลังแก้ไข partial compensated นะคะ partially compensated ก็คือมันมีการแก้ไขแล้วแหละ แต่ว่า pH มันก็ยังผิดปกติอยู่ แต่มันยังมีความพยายามแก้นะ ก็ยังแก้ได้บางส่วน เออ ต่อไปถ้า pH มันผิดปกติ แต่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยทำตัวปกติ แสดงว่าอะไรคะ pH ยังผิดปกติอยู่ มีตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาแน่ๆ แต่อีตัวที่ normal ตัวที่มันแบบว่าปกติอะ มันขี้เกียจ มันไม่ยอมช่วยเพื่อนแก้ไขปัญหาชีวิตเลย นอนกันทั้งคู่เห็นไหม ก็เลยเป็น uncompensated เนาะ ก็คือไม่มีการได้รับการแก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะคะ เอามาดู pH 7.23 ดู pH 7.23 มันคือน้อยกว่า 7.35 อันนี้เรียกว่าอะไร acidosis แน่ ๆ ใช่ไหม ต่อไปอะไรและ step ที่ 2จำได้ไหม อะไรที่มันเป็นปัญหา ตัวไหนที่เป็นปัญหา CO2 หรือ bicarb ที่มันสอดคล้องกับ pH ที่มันเป็น acid ของเรา CO2 67 สูงมากทุกคน สูงเนี่ย ดูสิ range มันอยู่ที่ 35ถึง45 เอง แต่นี้ดันไป 67 เลย เป็น acidosis แน่นอน อ่ะแล้วไม่ชัวร์ bicarb อาจจะเป็นกรดก็ได้ เรามาดู bicarb range มันอยู่ที่ 22 ถึง 28 อ้าว ปกติ อันนี้ดันปกติเฉย normal ไอ้มีอะไรทำแม่งทำแม่งแหละ อันนี้เป็น respiratory acid เขียนสั้นๆ สรุปก็คือเป็น respiratory acidosis ใช่ไหมคะ และมันเป็น compensated หรือ uncompensated เรามาดูที่ pH ถ้าคุณ fix สำเร็จอะ pH มันจะปกติ pH ปกติไหมเนี่ย ไม่ปกติ แถมยังมีตัวหนึ่งที่มันดัน ขี้เกียจไม่ช่วยเพื่อน เขาเรียกอะไรคะ uncompensated respiratory acidosis ใช่หรือไม่ เขาถามว่า pH 7.37 เรามาดูใน range 7.37 เฮ้ย มันเป็น pH ที่ปกติอยู่ในค่าปกติ แต่เราก็มาดู range ว่า 7.37 มันอยู่ใน range นี้ มันคือ acidosis ที่เป็นค่าปกติ แต่มันยังมีความเป็นกรดใช่ไหม เห็นมันมีความสีแดงไหม ก็เป็น acidosis แต่เรามาดูว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดกรดแบบนี้ ตัวไหน CO2 32 CO2 32 เรามาดูซิเอ้ย มันน้อยนี่มันเป็น alkalosis นี่นา มันก็ยังไม่ใช่แล้ว เรามาดู bicarb bicarb ต่ำน้อยกว่า 22 เป็น acidosis นี่ ตรงล็อกตรงเป๊ะ เข้ากับจิ๊กซอว์พอดี ตัวนี้นี่แหละตัวปัญหา มันทำให้เป็นกรดนะคะ สรุปตัวนี้เป็นปัญหา metabolic เห็นแล้วตัวปัญหาที่ทำให้เป็นกรดนะคะ มันต่ำมาก เรามาดูว่าเป็น compensated หรือว่าเป็น uncompensated ก็คือเรามาดูตัวผู้ช่วยเนี่ย เพื่อนเนี่ย ที่เหลืออยู่อ่ะ เขาจะช่วยเราหรือเปล่า CO2 32 แปลว่าอะไรคะ อุ๊ย เขาผิดปกตินะ เขาพยายามที่จะช่วยเพื่อนที่จะทำให้เป็นเบสมากขึ้น ดูสิ เขาก็แบบพยายามเป็นเบสนะ แถม pH เนี่ย ยังอยู่ใน range ที่ปกติด้วยแสดงว่าอะไร คุณ CO2 นี่เขาพยายามช่วยและช่วยได้สำเร็จจริงๆ มันก็เลยจะเป็น fully compensated metabolic acidosis นั่นเองค่ะทุกคน ง่ายๆเองใช่ไหม ลองฝึกเยอะๆแล้วคนไม่ต้องไปจำตัวเลขอะไรมากนะ พอเราทำบ่อยๆอ่ะ เราจะจำได้เอง เพราะตัวเลขมันก็มีไม่กี่ตัว เราเอาสมองเนี่ยไปเข้าใจดีกว่านะคะ ว่ากระบวนการมันเป็นยังไง แล้วก็ลองทำฝึกทำให้เยอะนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้ว